โปรแกรมบอลน่าดูคืนนี้โดยสังเวียนสนามหญ้ามาครับทุกคนครับถึงคิวของโปรแกรมบอลวันอาทิตย์แล้วนะครับมารับชมกันเลยครับเรามาเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนครับคู่แรกเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลครับคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier ฟุตบอลหนึ่งจะบอกว่าวันอาทิตย์มีพรีเมียร์ลีกแค่คู่เดียวนะทุกคนนะเราไปดูกันต่อที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับบาเยิร์นมิวนิกพบกับวอล์ฟสบวร์กครับคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport หก และคู่ที่สามครับโบคุมพบกับเลเวอร์คูเซ่นครับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport หก เหมือนกันครับเรามาดูกันต่อที่เซเรียอาอิตาลีครับลาซิโอพบกับเอมโปลีครับคู่นี้เตะกันเวลาห้าโมงครึ่งครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport หนึ่ง คู่ที่ห้าครับยูเวนตุสพบกับซาแลนิตาน่าครับคู่นี้เตะกันเวลาห้าทุ่มตรงครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport หนึ่งครับเรามาดูกันต่อที่ลาลิก้าสเปนนะครับทุกคนครับแอตเลติโกมาดริดครับพบกับเซลตาบีโก้คู่นี้เตะกันเวลาสามทุ่มสิบห้านะครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport สาม คู่ที่เจ็ดครับเรอัลเบติสพบกับอัลเมเรียครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport สาม และปิดท้ายกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับพบกับตูลูสคู่นี้เตะกันเวลาตีสองครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport สี่ ทุกคนครับอย่าลืมนะครับกดสับตะไคร้รัวๆไว้เลยนะครับถ้าไม่อยากพลาดโปรแกรมบอลหรือทีเด็ดจากผมนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ